สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับ เราจึงเที่ยวเกม Real Racing 3 อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับรถเจ้า Nissan Altima อีกเช่นเคยนะครับ แต่เป็นตัวปี 2018 ครับ ซึ่งเครื่องยนต์ที่ใช้จะเป็น เครื่องยนต์ตัวเดิมครับ เพราะว่าน่าจะแบบเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นนะครับ คือ ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แต่แค่ปรับแต่งอาจจะแบบแตกต่างกันมาเล็กน้อยนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปซึ่งซากับเจ้ารถ Nissan Altima แต่เป็นปี 2018 คันนี้ครับ โอเคคุณผู้ชมจะได้มานั่งก่อนการแข่งขันครับ ซึ่งเราจะไปเริ่มต้นกันดีกว่า เพราะรถแข่งทำอะไรไม่ได้มากนอกจากแค่เปลี่ยนสีนะครับ โอเค ตอนนี้ก็สนามซิลเวอร์สโตนกับหินเงินเช่นเคย สนามเดิม สนามหินเงิน โอเค เครื่องยนต์เครื่องตัวเดียวกันหมดเลยนะทั้ง3รุ่น เสียงมันแค่ต่างกันต่างกันจริง แต่สิ่งที่จะเหมือนกันทั้ง3รุ่นคือ การขับการควบคุมผมคิดว่ามันน่าจะแบบ ดูดิ แอบดีเหมือนกันนะมันขับเพื่อน4ล้อเลยจริง ขับ2เติมขับ4อ่ะคิดดูได้เดี๋ยวโห ได้อยู่ แค่ไหนก็น่าจะเหมือนเดิม จบแล้วเหมือนเดิมไปทุกอย่าง เย้ มันสวย โอเคหักติดตรงนี้ได้อยู่ โอเคจบไปเรียบร้อยครับกับตาแรก เดี๋ยวเราไปการแข่งที่2ตัวดีกว่านะครับโอ้ใช้เวลาแค่1นาทีเอง โอเคชมไปเรื่องมาหน้าก่อนการแข่งใน2ครับซึ่งจะไปเริ่มกันดีกว่าเช่นเคย เพราะมันไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนะครับ โอเค นี่หมด speed record ก็ไม่มีอะไรก็แค่ เข้าใช้ความสูงสุดที่ทำได้แค่นั้น โอเค เฮ้ยชนเรียบร้อย ราวไหมเฮ้ยไม่ราวด้วยโหรถคันนี้มันแกร่งว่ะ เอาข้างๆชนก็เลยไม่ร้าวหรอก แต่ได้ข้างๆไม่แน่น่าจะร้าว แต่ตกข้าง เฮ้ยไม่ร้าวเฮ้ยโอ้โหรถมันก็ทน โอเคได้อยู่ โอเคจบไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปการแข่งขันที่3ต่อดีกว่านะครับแบบรวดเร็ว โอเคนะครับช่วงนี้เริ่มไม่น่าก่อนการแข่งขันที่3ก็จะไป ดูกันดีกว่า ติดขัดนิดนึง โอเค ซิลเวอร์สโตนหินเงินอีกเช่นเคย โอเค โอ้โหวันนี้แข่งกี่ครั้งนะ3รอบ โอเค3รอบเอากดผิด แล้วก็ถอยหลังเชียร์เลยเมื่อกี้ เบอร์15วัตของเรา เบอร์15นะครับ โอเคได้อยู่ ลงข้างทางอยู่แล้วช่วงนี้นั่นไง ลงข้างทางอย่างเดียวเลย โอเคได้อยู่ได้อยู่ ให้อยู่ที่10สนามนี้ไม่น่าจะนานอยู่แล้วจริง นี่เป็นไงล่ะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ความเร็วลดลงเยอะนิดนึง โอเค เป็นไงล่ะสวย แซงไม่ได้หรอกเพราะว่า ถ้าผมกดคันเร่งปุ๊บมันจะแบบทิปออกไปนอกถนนไปอะไรเงี้ย เลยกดคันเร่งไม่ได้ แล้วยังแซงไม่ได้ยังโค้งเมื่อกี้ โอเคได้อยู่ โอเคอยู่ที่5ที่1อยู่ข้างหน้านิดเดียวเอง โค้งนี้ ไม่น่าจะได้เท่าไหร่ เบาก่อน พุ่งไปเยอะเลย เอาอย่าโดนแซง โดนแซงเฉย โค้งสนาม โอเค ไม่เป็นไรได้อยู่ ถนนเริ่มโล่งแล้วก็โอเคนิดนึงนะ เราจะได้ คุมความเร็วได้ง่ายหน่อย อ๋อเหี้ย หาพวงมาลัยไง ทีที่3ข้างหน้าที่1ยังไม่หายครับที่1ยังไม่หาย ดิบดิบดิบ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ความเร็วไม่ตกเยอะด้วยไม่นะเมื่อกี้ แต่แอบแรงไปนิดนึงเหมือนกัน โอเคได้โอเคได้อยู่ได้อยู่ สวย ไม่สวยสักไหร่เมื่อกี้โอ้ จะเกือบสวยแล้วเมื่อกี้ ชนเรียบร้อย โอเคเราจะได้ที่หนึ่งแล้วรอบสุดท้ายนะ ที่สามก็ได้มา ดิฟเกิน โอเคได้อยู่ได้อยู่ ความเร็วลงไปเยอะมาก ไม่ดีเท่าไหร่วะเมื่อกี้ แต่ถือว่าโอเคอยู่ไม่ออกสามเท่าไหร่ เฮียหลุดโค้งเลยทีนี้ โอ้หลุดโค้งยาวเลย ผมพยายามจะไถขอบในอยู่นะ มันจะได้ตีโค้งวงในไง พยายามจะไถนะเข้าไปก่อน เอาเฮ้ยชน เรียบร้อย ได้ที่สามตอนนี้ดูทรงแล้ว ที่หนึ่งคงยาก ลักษณะแบบนี้เลยเอาเฮียโดนเกียร์ล้ออีก เฮ้ยที่หนึ่งได้อยู่ที่หนึ่งได้อยู่ ข้างหน้าโค้งหน้า มีแววอ่ะมีแวว ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนี่ยไม่ได้นะเฮ้ยได้อยู่ ไม่ได้วะ ทิ้งห่างเกินไป เสียดายเสียดาย แล้วโอเคได้ที่สอง เดี๋ยวผมมาเล่นย้อนใหม่ได้นะประเด็นนะ โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันดีกว่านะครับรู้สึกว่าขับคันนี้รู้สึกว่าจะแบบ รถไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ มีเละบ้างแหละแต่น้อยกว่าคันอื่น นะ โอเคนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จบไปสำหรับการซิ่งเจ้ารถ Nissan Altima รุ่นปี 2018 นะครับซึ่งโดยรวมก็ มันก็มีแต่พูดเท่าไหร่นะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับเกม Real Racing 3 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ